กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็ช่วงนี้จะพาไปติดตามเรื่องของตัวภัยที่เกิดในช่วงหน้าแล้งนะครับหนึ่งในนั้นก็คือภัยจากไฟป่าครับ จังหวัดชัยภูมินะครับชาวบ้านนับร้อยคนนะครับวิ่งหนีเอาชีวิตรอดหลังมีคนมือบอนนะครับแอบเผาป่ากลางชุมชนไฟได้ลุกลามเข้ามาใกล้บ้านเรือนชาวบ้านนะครับซึ่งชาวบ้านแต่ละคนเนี่ยเร่งนำถังน้ำช่วยกันดับไฟพร้อมประสานรถดับเพลิงระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ครับ เมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกามีคนมือบอนนะครับแอบจุดไฟเผาป่ากลางหมู่บ้านที่บ้านนาหนองทุ่มหมู่ที่สามและก็หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อนะครับจังหวัดชัยภูมิซึ่งทางเปลวไฟเนี่ยได้ลุกลามเข้ามาในชุมชนอย่างรวดเร็วทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ในละแวกนั้นนะครับกว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ยแตกตื่นหอบลูกจูงหลานเนี่ยออกจากบ้านแล้วก็เร่งช่วยกันนำถังน้ำมาดับไฟที่กำลังลุกไหม้ป่าไผ่ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านเรือนของชาวบ้าน ก่อนที่ผู้นำชุมชนนะครับจะเร่งประสานรถดับเพลิงของเทศบาลหนองนาทุ่มเนี่ยมาช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิง ซึ่งได้ลุกไหม้เข้ามาใกล้บ้านเรือนของชาวบ้าน ก็เคราะห์ดีครับสกัดเพลิงไว้ได้ทันครับ
ค่ะด้านนายเจษฎาบุตรเพชรค่ะหัวหน้าป้องกันตำบลนาหนองทุ่มก็กล่าวค่ะว่าเมื่อได้รับแจ้งจากนายพรชัยแกมชัยภูมิซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลนาหนองทุ่มว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ป่ากลางหมู่บ้านบริเวณกลางหมู่บ้านนาหนองทุ่มหมู่ที่สามและหมู่ที่สิบเอ็ดอำเภอแก้งคร้อจึงได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถดับเพลิงเทศบาลนาหนองทุ่มจำนวนสองคันค่ะก็ได้เข้าระงับเหตุโดยที่เกิดเหตุบริเวณป่าหญ้าแห้งอยู่ใจกลางหมู่บ้านนะคะพบกลุ่มควันขนาดใหญ่กำลังลุกลามไหม้ป่าหญ้าแห้งรอบและก็รอบๆแล้วก็ เผาไหม้ที่กอไผ่นะคะซึ่งเป็นจุดใจกลางหมู่บ้านอย่างรุนแรงแล้วก็กำลังขยายวงกว้างโดยก็เข้าไประงับเหตุเพลิงนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่ามีลมพัดกระโชกมาอย่างรุนแรงจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนาหนองทุ่มเข้าฉีดน้ำสกัดเพื่อช่วยชาวบ้านเอาไว้ได้ทันก่อนที่ไฟจะลุกลามเข้าหาบ้านเรือนชาวบ้าน ซึ่งก็จะได้รับความเสียหายอย่างมากนะคะโดยใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงค่ะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ ยังไงช่วงนี้นะคะเป็นช่วงอากาศแห้งนะคะฤดูแล้งก็อาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้เราก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะเจอเหตุอะไรก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านได้หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับ